ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ R9 หรือ R9 หลังจากที่ Yamaha ได้เปิดตัวรุ่น MT-07 YAMT เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ก็มีคำถามเกิดขึ้นทันทีครับว่า แล้ว R9 หรือ R9 จะเปิดตัวเมื่อไหร่ เห็นเปิดโชว์ตัวตั้งแต่งาน MotoGP 2025 นัดเปิดฤดูกาลที่สนามช้างเซอร์กิต แล้วก็มาเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 แต่ยังไม่เปิดราคาให้จับจอง มาถึงวันนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้ว จะเปิดตัวเมื่อไหร่ แฟนคลับ Yamaha สอบถามกันเข้ามา จากการสอบถามไปยังผู้บริหารของ Yamaha Rider Club ตั้งแต่ช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2025 คำตอบที่ได้ก็คือว่า R9 ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในยุโรป การผลิตไม่เพียงพอต่อการขาย ประเทศไทยได้โควต้าเพียงน้อยนิด ทาง Yamaha จึงได้มีการรอจังหวะเวลา ให้การผลิต R9 หรือ R9 มีจำนวนที่มากขึ้น จึงค่อยเปิดตัวและเปิดราคาให้จับจองกันในเมืองไทย มาถึงวันนี้คาดว่างาน Motor Expo 2025 ปลายเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึง น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของการเปิดตัว R9 จะใช่หรือไม่ประการใด ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับชื่อรุ่น YZF R9 จะใช้เฉพาะในอเมริกา ส่วนยุโรปใช้คำว่า R9 ไม่มีคำว่า YZF นำหน้า ซึ่งเมืองไทยของเราจะใช้ชื่อรุ่น R9 เช่นกันครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ R9 ลงทำการแข่งขัน World Super Sport ปี 2025 ก็ปรากฏว่าสเตฟานโน แมนซี สามารถทะยาน R9 คว้าแชมป์โลกมาครองได้อย่างสวยงาม ด้วยคะแนนทิ้งขาดอันดับ 2 โดยอันดับที่ 2 เป็นของแคนอองชู Yamaha R9 เช่นกัน อันดับ 3 เป็นของจาเมมาเซีย ดูคติ พานิกาเล่ V2 อันดับ 4 ทอมบูธ อาโมส ไทรอัม อันดับ 5 วาเลนติน เดบิส ดูคติ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ R9 กับการลงแข่งขันปีแรกก็สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้อย่างสวยงาม มันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทน YZF R6 หรือ R6 ที่เคยลดแล่น ลงแข่งขันชิงแชมป์โลก World Super Sport มายาวนานถึง 25 ปี สร้างสถิติอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์โลกมาครองถึง 10 สมัย โดยคว้าแชมป์ไปครองถึง 147 สนาม และขึ้นโพเดียมถึง 404 ครั้ง สำหรับการเปิดตัว R9 ในประเทศไทยนั้น อีกเพียงแค่ 1 เดือนข้างหน้า เราจะได้ทราบกันแล้วครับว่ามันจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ